สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐก็มีรถ ALTIS สวยๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็น Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูราคาหน้าป้ายนะคะ คันนี้นะราคาหน้าป้ายนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ณัฐไม่ขายนะคะ วันนี้ณัฐเสนอราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ สี่ห้าเก้า นะ ณัฐขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ ALTIS หนึ่งจุด หก จี อยู่แนะนำคันนี้เลยห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะรีบติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ณัฐเพชรยนต์นะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นโฉมหน้าใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทะเบียน ห้ากไก่พสำเภาหนึ่งห้าแปดห้า นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆเลยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะ แม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปี นี่เลยนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า ยางปี สองพันยี่สิบ ใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ รอยซีลด้านในก็สีเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ คันนี้นะ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ เอกลักษณ์เด่นๆของตัว ALTIS เขาเลยนะคะ ก็คือจะมีเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางตรงมือจับประตูนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะคะ คันนี้นะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถไปนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังคันนี้นะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเห็นเด่นชัดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ คันนี้นะลูกค้าถ้าสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลดราคาลงด้วยนะ มีการลดราคาลงให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีเส้นโครเมียมนะคะ ตัดผ่ากลางโคมไฟนะคะ ลากยาวไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ เป็น Corolla ALTIS หนึ่งจุด หก จี นะคะ คันนี้นะ ด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะ กระจกด้านหลังนะคะ ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เห็นเด่นชัดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังก็เป็นแบบโครเมียมเช่นกันนะคะ คันนี้นะห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถ ALTIS อยู่นะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ คันนี้มีการปรับราคาลงด้วยนะคะ ราคาลดลงด้วยนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่สะดวกมารับรถเราก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ นัดยินดีให้บริการนะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดด้านในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในจะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สวยๆเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีช่องวางแก้ววางขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ เป็นกุญแจ keyless สตาร์ทมือนะคะ ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะคะ ตรงด้านล่างก็จะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เดี๋ยวนัดนะคะ จะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เรามาดูเลขไมล์กันนะคะว่าคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อ่า คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มีในส่วนของที่วางแก้ววางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ มีที่พักแขนให้นะคะ สามารถเปิดนะคะ เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ตรงคอนโซลนะคะ ก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ สวยๆเลยนะ ที่เก็บสัมภาระด้านข้างนะคะ ก็เก็บในส่วนของเอกสารคู่มือสำเนารถไว้ให้ลูกค้านะคะ คันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะแบบแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆกันเลยนะคะ นั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งช่องนะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ทำให้รถดูกว้าง ดูสว่างมากขึ้นนะคะ ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อ่าเดี๋ยวนัดเปิดก่อนนะ เดี๋ยวไปเปิดด้านในนะคะ อ่าเปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ อันนี้ก็สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ สามสี่ ใบนี้อัดไปได้แน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าห้องเก็บสัมภาระของเขาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ ด้านล่างเขาก็มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงอยู่ครบเลยนะคะบอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเรียงตัวสวยงามเลยนะคะ มีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ลูกค้านะคะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตตรงกระโปรงด้านหลังนะคะ ก็มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ขอบยางนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะคันนี้นะ คุ้มค่าเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะคะ รับประกันรถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ รถของเรานะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องเดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้านะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างกับเครื่องยนต์เดิมแท้แน่นอนนะคะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะคะคันหน้านะคะเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานก็มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ ฉงวนกันความร้อนก็ยังมีติดอยู่นะคะสติกเกอร์มอกนะคะ มีติดอยู่ครบนะคะ คันนี้นะคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ไปนะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆงามๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคานะคะตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มีการปรับลดราคาลงมาให้ด้วยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ นัดก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ